สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันอังคารที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คลิปนี้แอดมินจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเงินประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับ วันนี้มติคณะรัฐมนตรี เก้า มีนาคม หกสี่ ทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกนะครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงข่าวแล้วก็ พูดถึงมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับ การ ที่ครม.นะครับ อนุมัติเพิ่มวงเงิน ประกันรายได้ ข้าวนะครับ ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ย ในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสี่ ซึ่งในช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็มีการอนุมัติไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่มติครม.วันนี้จะต้องมีการอนุมัติเพิ่มวงเงินเนี่ยสืบเนื่องมาจาก มีเกษตรกรนะครับที่ไปขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกแสนกว่าครัวเรือนด้วยกัน เมื่อมันมีเกษตรกรลงทะเบียนขึ้นทะเบียนเพิ่ม ภาครัฐนะครับด้วยความเป็นหน้าที่ก็จะต้องมีการจัดสรรงบประมาณเพิ่ม ซึ่ง ถ้าท่านผู้ชมฟังแบบผิวเผิน หรือเห็นการพาดหัวข่าวแบบว่า ชวนเชื่อนะชวนเชื่อชวนให้เข้าไปฟังเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าจะได้เงินเพิ่ม จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ใช่เป็นการให้เงินเพิ่มนะครับเป็นการเพิ่มวงเงิน ท่านเคยได้เท่าไหร่ของการประกันรายได้ข้าวในช่วงที่ผ่านมาหรือครม.เมื่อปลายปี ก็ยังเป็นกำหนดการเดิมอยู่นะครับซึ่งรายละเอียดผมขอไม่พูดถึงแล้วกันขอมาเตือนกับการเสพข่าวว่าให้เข้าใจดีๆมติครม.วันนี้อนุมัติเพิ่มวงเงินประกันรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไม่ใช่เป็นการเพิ่ม ให้กับเกษตรกรเช่นท่านเคยได้ หมื่นห้าพัน ไม่ใช่ท่านจะได้ สองหมื่น หรือท่านเคยได้หมื่นหนึ่งไม่ใช่ว่าท่านจะได้ หมื่นห้าพัน นะครับคือเขาเพิ่มวงเงินมาจัดสรรให้กับอีกแสนกว่า ครัวเรือนนะครับที่เพิ่งจะขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรในช่วง ที่มติครม.อนุมัติมาช่วงปลายปีที่แล้วเท่านั้นนะครับก็เลยจะมาแจ้งให้ทราบส่วนรายละเอียดที่ว่า จะ แจกเมื่อไหร่หรือว่าจะเริ่มโอนเงินประกันรายได้ข้าวเนี่ยเมื่อไหร่ ทางด้านของ รองรัชดานะครับได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่า ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมีการลงพื้นที่สำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะผู้ที่ลง ทะเบียนหรือว่าขึ้นทะเบียนใหม่นะครับขึ้นทะเบียนเกษตรกรใหม่เนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัดเจนซึ่งก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จในการลงพื้นที่ตรวจสอบประมาณเดือน พฤษภาคม หกสี่ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงวันที่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นการกำหนดการโอนนะครับ การประกันรายได้ข้าวในปีการผลิต หกสามทับหกสี่ ก็ยังเป็นยอดเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าเพิ่มวงเงินเนื่องจากมีพี่น้องเกษตรกรขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกรเพิ่มขึ้นแสนกว่าครัวเรือนนั่นเอง แจ้งให้ทราบจะได้ไม่สับสนนะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ถ้ากดแชร์ไม่เป็นนะครับ ก็เอาข่าวนี้ไปอธิบายไปพูดคุยให้กับพี่น้องเกษตรกรท่านอื่นได้รับทราบและก็เข้าใจตรงกัน จะได้ไม่โดนหลอกนะครับ พบกับ Anews Time ได้ใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ